Spring Balancer รุ่น HSB หนึ่งขีดหนึ่ง นะคะ HSB ขีดหนึ่ง กับ HSB ขีดสอง ถ้าเป็นรุ่น HSB เนี่ยสายสลิงมันจะเป็นเป็นไนลอนนะคะ เป็นไนลอน เป็นไนลอนแบบนี้ แล้วก็ range รับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ รุ่นนี้ HSB หนึ่ง HSB สอง เนี่ยเหมือนกันเป็นสายไนลอนเหมือนกัน แล้วก็ range ของการรับน้ำหนักจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง สอง กิโลนะคะ การปรับตึงหย่อนก็คืออยู่ด้านหลังนี้นะคะ สามารถบิดแล้วก็คลายเพื่อปรับความตึงความหย่อนได้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น Heavy Duty ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็น SB สาม เค นะคะ ตัวสายจะเป็นสลิงนะคะ เป็นลวดสลิง สายเป็นลวดสลิงค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม กิโลนะคะ ปรับตึงหย่อนอยู่ที่ด้านหลังนะคะ มีอุปกรณ์มาให้ ค่ะ ตัว HSB หนึ่ง กับ HSB สอง เนี่ย ระยะในการยืดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ ก็คือจะยืดได้ อ่า เป็นความ เป็นระยะที่ หนึ่งจุดหก เมตร แต่ถ้าเป็น SB สาม เค ตัวนี้เนี่ย ระยะยืดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตรค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็น THB หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับสายลม ด้านข้างนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเอาตัว Air Supply เนี่ยเข้าที่ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้สามารถต่อกับตัวอุปกรณ์ลมของเราได้เลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นทั้งสายลมพร้อมกับ spring balancer ในตัวนะคะ ก็คือมันก็ใช้เสร็จมันก็จะดึงขึ้น ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะ ระยะยืดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตรค่ะ